ค่ะ กลับมาติดตามกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
เราไปพบกับท่านทูตสุรพงษ์ชัยนามในช่วงนี้นะคะ ออยู่ในสายเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านทูตค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านทูตคะก็มีเรื่องที่บางคนก็บอกกระฉิกกระฉักกันพอสมควรนะคะเพราะว่า จากการที่นายกของเราก็บอกว่าอะไรนะจะมีการ จะมีจะมีเรื่องที่เราบอกยกเลิก เขาเรียกอะไรนะคะ Joint Declaration ที่กัวลาลัมเปอร์นะคะเรื่องการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วก็มีข่าวออกมาว่าทางทรัมป์เนี่ยไม่พอใจและบอกยกเลิกการเจรจาเรื่องภาษีนำเข้าสหรัฐทันทีนะอันนี้เป็นจากข่าวนะฮะแต่ว่าในที่สุดแล้ว
อันอันนี้ อันนี้รู้สึกท่าน โฆษกท่านอธิบดีกรมสารนิเทศโฆษกกระทรวงต่างประเทศไทย ก็ได้ได้อ่าน
อืม
เอกสารเป็นทางการ
ค่ะ อ๋อ
ที่ที่อะไรนะครับตำแหน่ง น่าจะเป็น
ยู เอส ที อาร์ ใช่ไหม
รอง
ยู เอส ที อาร์
ใช่ฮะใช่ฮะ ภาษาไทยคืออะไรล่ะ
ตัวแทนการค้าตัวแทนการค้าอเมริกา
ไม่เกี่ยว อ่าใช่ฮะครับ
ผู้แทนการค้า
แล้วก็แล้วก็ซึ่งซึ่งก็ย้ำย้ำเรื่องนี้ว่า
อืม
ทางสหรัฐ ขอไม่ ยุติเรื่องนี้ไปก่อนไม่
อืม
ไม่ ไม่ ไม่ดำเนินการต่อไปอันนี้เกิดจากเกิดจากที่ทางฝ่าย
อืม
ผมเข้าใจว่าเพราะนั้นอันนี้หนังสือพิมพ์ไทยก็ลงอยู่ใช่ไหมครับว่า
อืม
ทาง ท่านท่านนายกของเราเองเนี่ย
ท่านนายก อืม
เมื่อถูกถามว่าและ ที่ที่บอกว่าทางฝ่ายไทยขอ ขอระงับ
ยกเลิก ระงับระงับ
ไม่ไม่ถึง ระงับ
อืม
ข้อตกลงแปดข้อที่ได้ทำกับ ทางฮุนมาเน็ตใช่ไหมครับที่ลงนามกันไปที่ในทรัมป์ก็ลงนามด้วย
อืม ค่ะ
ในอันวาก็ลงนามด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
และอันเนี้ย มันเกิดมันเกิดขึ้นเข้าใจว่าเกิดขึ้นจากตามเป็นที่เป็นข่าวว่า ทางฝ่าย นายฮุนเซน ได้วางได้วางระเบิดอีกใช่ไหมครับ
ทหารไทยก็ไปโดนครั้งที่เจ็ดแล้วขาขาดอืม
ใช่ และอันนั้นก็ เข้าใจว่าอันนั้นก็เป็นสาเหตุโดยตรงอันหนึ่งที่ทำให้ฝ่ายไทย
อืม อืม ขอระงับ
ขอระงับ
อืม
ระงับไปก่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็และอันนี้ก็ แล้วเสร็จแล้วก็มีการถามใช่ไหมครับ
อือหือ
ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกนะใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้ในเมื่อเราจะทำยังไงล่ะในเมื่ออะไรล่ะ ทางฝ่ายสหรัฐ
อืม
ทำมาไม่ไม่ไม่ซื้อสินค้าไทยเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
และจะทำแล้วก็ตัวนายกก็พูดบอกก็ไม่เป็นไรนี่เราก็หาคนอื่นลูกค้าคนอื่นก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
และและรู้สึก อันเนี้ยจากการที่ท่านปากไวหน่อยเนี่ยพูดออกมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้นายทางฝ่ายสหรัฐนายทรัมป์ไม่พอใจใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ U ยู
แล้วก็แล้วก็
เอส ที อาร์ ในเจมิสันเกรียก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอืมเลิกเจรจา
ใช่ เขาแล้วก็ แล้วก็มีแล้วเขาเขามีหนังสือเป็นทางการเลยนะครับถึงฝ่ายไทยอ่ะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ท่านท่านโฆษกกระทรวงต่างประเทศก็เอาออกมาอ่านอ่านรายละเอียดแล้วนะครับอันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่มีใครรู้แต่แต่ถ้าดูจากข้อเท็จจริงและความจริงที่ปรากฏที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าและตอนหลังนี่ก็มีมีมี รู้สึกในโซเชียลมีเดียอะไรนี่ก็มีผมก็ได้เห็นนะ เอาอันนี้ก็เป็นเป็นความจริงเป็นข้อเท็จจริงเป็นความจริงด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่
อือฮึ
คนที่เวียน เอกสารชิ้นเนี่ย
อืม
ที่ว่าว่า ไม่ไม่ไม่เป็นที่สงสัย
อือฮึ
ว่าเป็นเป็นของปลอมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเอกสารของทางราชการเลยใช่ไหมครับ
อือฮึ มีของจริง ค่ะ
ที่ที่ให้เห็นเลยว่าตลอดมากี่สิบปีกี่ เพราะไทยกับกับกับ กับจีนจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับนะฮะเราเพิ่งเพิ่งจะไปฉลองเมื่อวันที่
ค่ะ ห้าสิบปี
วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยห้าสิบปีนะครับความสัมพันธ์ไทยกับกับจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
และตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่มีความสัมพันธ์มาก็อย่างน้อยก็สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ๆ
ตัวเลขมันบอกชัดเลยว่า ในเรื่องของดุลการค้าเนี่ย
อือฮึ
ฝ่ายไทยเสียเสียเปรียบจีนอย่างมหาศาล
เสียเปรียบดุลการค้ากับจีนอืมใช่
นะครับอย่างมหาศาลนะนะ
อืม
แล้วก็ได้แล้วก็ฝ่ายไทยได้เปรียบสหรัฐ
ๆ มาก
หมายความว่าสหรัฐเนี่ยเสียเปรียบดุลการค้ากับไทยคือสหรัฐซื้อสินค้าไทยมากกว่าไทยซื้อสินค้าสหรัฐนะนะครับนะ
เราอยู่ใน top สิบ เลยค่ะ
อ่าก็นั่นนะครับอย่างมหาศาลเลยเราได้เปรียบแล้วก็แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็
ที่เกินดุลการค้ากับอเมริกา อืม
เท่าที่เท่าที่ผมสังเกตดูนี่เป็นเวลาหลายสิบปีเลยคนไทยนี่ก็บอกว่า ถือว่าจีนนี่เป็นลูกค้าที่ดีมากเลยนะครับซื้อสินค้าไทยผมเคยอ่านได้บอกโอ้ทำไมยังหลงไหลกันถึงขนาดนี้ได้นะครับนะ
อื ม อือ ๆ ๆ อืมเพราะเราเสียเปรียบดุลการค้ากับจีนมากค่ะ อืม
โอ้อย่างมหาศาลนะอาจารย์ก็เห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมอาจารย์คงอ่าใช่ไหมครับและอันเนี้ย
อืม ใช่ ๆๆ ใช่ค่ะ อืม
ทั้งรัฐบาลเองก็ปกปิดเรื่องนี้กับประชาชนนะครับเวลาเสียเวลาไทยเสียดุลการค้าอะไรเนี่ยกับประเทศไหนอะไรเนี่ยกับ
อื ม อือฮึ
แต่ไม่เคยเปิดเผยกับว่าเรากับ ไทยนี่เสียดุลการค้ากับจีนมากที่สุดในโลกเลยนะครับ
เพราะไทยไทยเป็นคู่ค้าจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทยอะค่ะ
อืม ๆ ๆ นะคะ แต่เราเสียเปรียบดุลการค้ามากกับจีนนะตัวเลขมัน
อืม
มันออกมาเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะอาเซียนตอนนี้พอจีนเขาส่งเข้าอเมริกาไม่ได้ก็ทะลักเข้ามาที่อาเซียนเลยค่ะ
เพราะงั้น
เราก็ยิ่งเสียเปรียบดุลการค้ามากขึ้น
ครับ และ
อืม
อ้าว <chuckles>
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
อืม
จีนก็ แต่ทางฝ่ายสหรัฐเขารู้อยู่แล้วนั่นในรู้ในยุโรปก็รู้ตอนนี้เขาก็มาเขาก็ไม่ให้เขาก็ป้องกันหมดแล้ว
อืม
ธรรมดาจีนก็จะเอาสินค้าเนี่ยของตัวเองเนี่ยมาให้ไทยมาให้อีกหลายประเทศในเอเชียเนี่ย
ค่ะ
แบบเป็นสินค้าจีนทั้งนั้นแต่ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรต่างๆให้เห็นว่าไม่ได้ผลิตในเมืองจีนนะครับและไม่ใช่เป็นสินค้าของจีนแต่เป็นสินค้าของประเทศนั้นนะครับนะแต่อันนี้
อ๋อ
อันนี้อันนี้คนคนในยุโรปเขาก็รู้กันหมดแล้วนะครับไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องแต่ว่า
อือฮึ
สมัยก่อนตอนใหม่ๆเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย
อือฮึ
คนกับจีนฉลาดเอาถึงมามาเมืองไทยนี่ก็เอาสินค้าของจีนเนี่ยที่ผลิตในจีนเนี่ยแล้วมาเปลี่ยนยี่ห้อในเมืองไทยนะครับนะฮะ
อืม อืมฮึ มาร่วมทุนในไทย
แล้วก็
อืม
แล้วก็ส่งไปเมืองนอกก็ให้เห็นว่าอันนี้ไม่ใช่สินค้าจีนอันนี้เป็นสินค้าไทยนะครับนะฮะ
อ๋อเขาเรียกว่า transshipment ค่ะ มาเปลี่ยนแพ็กเกจ มาเปลี่ยนอะไรที่ประเทศไทย แล้วส่งเข้าอเมริกา
ได้ แล้ว
อืม
และและและทางไทยก็อาจจะกินหัวคิวไปแค่นั้นแหละใช่ไหมครับ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
เพราะงั้นแล้วก็ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า อย่างที่เมื่อกี้นี้อาจารย์ก็พูด
U
หนังสือของ
ยู เอส ที อาร์ ใน Jamieson Greer อืม
ยู เอส ทีอาร์ เนี่ย ก็ก็ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าระงับไปก่อนใช่ไหมครับจะไม่มีการพูดเรื่องนี้ต่อไป
อาๆๆ อือฮึ
ผมเข้าใจว่าไทยอยากจะต่อรองเพิ่มเติมว่าเขาลดให้เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่พออยากจะต้องการให้ลดอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอ่อ คุณนายกไปพูดกับ
เพราะงั้น
ไปพูดกับ เอ่อ เอ่อ ทรัมป์เลยอะ อืม
ครับครับ
อือ อือ
เพราะงั้นเอ่อเอ่อเอ่อ
แต่ตอนนี้มันจะหยุดชั่วคราวแล้ว
ดังนั้นเนี่ย
เออ การเจรจากับสหรัฐอืม
มา อ่า แล้วก็ดังนั้นแล้วแล้วก็มันก็มีคือเรื่องนี้มันบันทับซ้อนมันไม่ใช่บ้างอย่างที่จะมองว่าว่าขาวดำขาวดำนะครับนะฮะ
อะฮะ
ผมอยากให้มองให้ชัดๆให้ให้รู้จักคิดกันบ้างนะครับและดูตามข้อเท็จจริงความจริงเนี่ยอย่างเรื่องนี้ เราดูจีน เมื่อเมื่อเดือนกว่ามาแล้วจีนประกาศเลยใช่ไหมครับเป็นทางการว่าขอเป็นคนกลางใช่ไหมครับ
อืม ๆ
แก้ปัญหาขัดแย้งไทยกับเขมรถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
โอเคนะเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วแล้วเสร็จแล้วก็ไม่ไม่ทำอะไรก็ปล่อยให้ทางสหรัฐกับในในอันวาเนี่ยนะครับ
อืม อือ ๆ ๆ
ดำเนินการเรื่องนี้ไปใช่ไหมครับนะเรื่องนี้ไปเพราะผมเชื่อว่าจีนรู้ว่าจะไม่
โอ้โฮเดินใหญ่เลยอืมอืม
ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะ
อือฮึ
เพราะผมก็เชื่อว่า คนคนจะมองดูว่าโอ้ยนี่แสดงว่า อาจารย์คงจำได้ใช่ไหมครับเมื่อประมาณสักสามอาทิตย์ก่อนเหลือหนึ่งเดือนมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือนมาแล้วเนี่ยก็มีการ ไอ โอ ผมก็เชื่อว่านี่เป็น ไอ โอ ไม่ของไทยเองที่ร่วมมือกับจีนนะครับบอกว่า
อืม
ฮุนเซนแทงหลังจีนอาจารย์เห็นไหมข่าวเนี่ยนะนะ
อ๋อ อืม อืม
บอกฮุนเซนแทงหลังจีนผมอ่านแล้วผมอยากจะหัวเราะไม่รู้จะเดี๋ยวร้องไห้ดีหรือหัวเราะดีอะนะนะ
อืม อือฮึ
บอกบอกฮุนเซนแทงหลังจีนแล้วก็ฮุนเซนเอ่อเอ่อเอ่อไปเอ่อเอ่อฮุนมาเนตโทรศัพท์คุยกับทรัมป์แล้วก็มีทางฝ่ายทหาร
ทรัมป์ อืม
ของของเขมรก็ไปที่ไปไปพบกับทางฝ่าย
ฮาวาย ที่ฮาวายค่ะ
ที่ ที่ฐานทัพสหรัฐที่นั่นนะครับฐานทัพที่เจ็ดแล้วไงเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้และฐานทัพที่เท่าไหร่เนี่ยที่ห้าหรือแล้วก็แต่อันนั้นเป็นการสร้างภาพทั้งนั้นนะความในในถ้าผมมองวิเคราะห์นะครับเป็นการสร้างภาพขึ้นมาทั้งนั้น
อืม ค่ะ อืม อะฮะ
หนึ่งถ้ามาจากทางจีนเนี่ยนะครับนะครับ
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าจีนต้องการให้คนไทยเกลียดสหรัฐนะครับนะเพราะเห็นว่า
อ๋อ อือ
ข่าววันนี้มันแล้วมันก็จริงนี่ใช่ไหม ว่าว่า มีการพบปะกันมีการอะไรกับทางฝ่ายทางฝ่ายเขมรเนี่ยนะครับนะ
อืม
แล้วก็คนไทยก็ย่อมมองมองว่าเออ ฮุนเซนนี่ชั่วร้ายและสหรัฐนี่ก็ชั่วร้ายไปไปมีไปตกลงไปช่วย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 เขมรใช่ไหมฮะทั้งทั้งที่สหรัฐมีความสัมพันธ์กับจีนเอ่อมีความสัมพันธ์กับไทยสองร้อยกว่าปีแล้วสองร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับนะ
อืม ค่ะ อืมอืม อา แต่สหรัฐก็ขายอาวุธให้กับกัมพูชานะคะ
อันเนี้ยผม
แล้วก็บอกว่าจะให้โควตา เอ่อ กัมพูชานักเรียนที่เข้า West Point เพิ่มขึ้น อา เหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ดีมากเลยนะ ระหว่างกัมพูชากับสหรัฐนะคะ
อ่าใช่แต่
เหมือนกับอเมริกาเอาใจกัมพูชา เพราะว่านี่คือ คือหลังบ้านของจีนน่ะ
แต่
ที่อเมริกาต้องการจะขยายอิทธิพลมา
อ่าอเมริกาใช่เพื่อต้องการแบบนั้นแต่จีนก็รู้จีนก็เล่นตามเกมนี้นะครับนะเพราะจีนก็รู้ว่ามันมันเป็นได้
ค่ะ เออ ค่ะ ๆ
นะถ้าคนเราติดตามเรื่องเขมรเนี่ยนะครับ
อือฮึ
นายฮุนเซนทรราชเป็นทรราชฮุนเซนนี่เคยเคยประกาศเลย
เออใช่ อุ้มคนหตายตั้งไม่รู้กี่คนแล้ว
เคยเคยประกาศเคยประกาศนะครับว่า
อืม
ประเทศเขมรพร้อมที่จะเป็นมณฑลหนึ่งของจีน
อืมของจีน อืม อือ
นะครับนะแล้วเพราะงั้นผมคิดว่า
อืม
อันนี้คนไทยต้องติดตามต้องติดตามไม่ใช่พอมีข่าวอันหนึ่งออกมาแล้วก็ตัดสินใจเลยว่าการเลยว่าประเทศกอไก่นี่ชั่วประเทศ
อืม
กอไข่นี่ดีประเทศคอคืวายนี่ชั่วคือ
อ ม อือฮึ
คือเราต้องมองมันมีทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะครับนะและต้องมองดูว่า
อืม อือฮึ
สถานการณ์แต่ละแต่ละเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นในบริบทไหนใช่ไหมครับนะ
อืม
แล้วก็สถานการณ์เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่จู่ๆมันจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าให้ผมดูเนี่ยผมก็ถือว่า
อืม
ตอนนี้
อือฮึ
จีนเองเนี่ย เป็นคนรู้รู้หมดแล้วก็มีส่วนสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาเพราะจีนต้องการลดอิทธิพลของสหรัฐ เห็นว่าสหรัฐก็แน่นอนสหรัฐต้องพยายามกลับเข้ามานะครับ
<chuckles> ใช่
ในภูมิภาคและก็ ประเทศอาเซียนทั้งหลายนะครับรวมทั้งอดีตอดีตศัตรูหมายเลขหนึ่งของสหรัฐคือเวียดนามเวียดนามก็ ทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยยกเว้นประเทศ
หันไปหาอเมริกาหมดอืม
ยกเว้นประเทศ ลาวประเทศพม่าและประเทศเขมรเนี่ยที่ตกเป็นบริวารของจีนแล้วอันนี้ถึงจะไม่มีสิทธิ์ดิ้นรนอะไรอีกแล้วแต่อีกเจ็ดประเทศอาเซียนเนี่ยผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาไม่เขาไม่ได้เป็นศัตรูกับจีนนะและเขาก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับสหรัฐ
อืม อืม ค่ะ อืม อือฮึ แล้วด้วยอืม
แต่เขารู้ว่า สถานการณ์ในภูมิภาคของเราเนี่ยเมื่อมีสองมหาอำนาจแข่งขันกันเนี่ยเขารู้ว่า ความอยู่รอดความปลอดภัยความมั่นคงของอีกเจ็ดประเทศที่เหลืออยู่เนี่ย คือต้องดำเนินนโยบายที่ พึ่งระบบการถ่วงดุลอำนาจ
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
พึ่งระบบการถ่วงดุลอำนาจหมายถึงอะไรหมายถึงไม่ไม่เทตัวเองไปอยู่กับจีนและเทตัวเองไปอยู่กับสหรัฐใช่ไหมครับนะแต่ของไทยเองเนี่ยบอกว่าเป็นกลางเป็นกลางแต่ของเป็นกลางของไทยคือเป็นกลางของคนตาบอด
อืม อือฮึอืม
นะครับที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ยตั้งแต่สหรัฐถอนตัวออกไปหลังจากแพ้สงครามเวียดนามเนี่ย
อืม
แน่นอนจีนก็เข้ามาใช่ไหมครับนะฮะจีนก็เข้ามาและตอนระยะสิบปีหลังเนี่ย
ค่ะ อืม ๆ
สหรัฐก็รู้ว่า ต้องพยายามหาทางกลับมาอีกแต่สหรัฐไม่เคยทิ้งไปภูมิภาคนี้นะ
อืม
ในด้านในด้านในด้านอะไรล่ะครับในด้าน สังคมวัฒนธรรมการศึกษา
อืม
เศรษฐกิจการค้าการลงทุน ทิ้งทิ้งในงานที่ว่า ตอนแพ้สงครามเวียดนามแล้วเนี่ย
อืม อือ
รัฐสภาไม่ออกกฎหมายไม่ให้สหรัฐกลับมามีบทบาททางการทหารอีกใช่ไหมครับนะ
อืม ค่ะ
เพราะงั้นอันเนี้ย ตอนนี้สหรัฐก็พยายามกลับเข้ามาและผมเชื่อผมมั่นใจเลยอย่างน้อยไอ้เจ็ดประเทศอาเซียนที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับรวมทั้งเวียดนามซึ่งเป็นอดีตศัตรูหมายเลขหนึ่งของสหรัฐเดี๋ยวนี้เป็นเอ่อ
อืม เป็นมิตรของอเมริกาเลย
เอ่อเอ่อ
โอ้โฮ
เอ่อมิตรมิตรมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของสหรัฐ
ใช่ๆโอ้โฮ
นะ ก็ก็ก็คืออะไรบริบทเปลี่ยนผลประโยชน์ก็เปลี่ยนใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
อาๆ ๆ ๆ
ผลประโยชน์เปลี่ยนก็อะไรล่ะนโยบายก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับนะครับนะเพราะงั้นเจ็ดประเทศอาเซียนพวกนี้นะครับผมมั่นใจเลยว่า
อืม อืม อือฮึๆ
แน่นอนความความใกล้ชิดกับจีน
อืม
ก็แตกต่างกันความใกล้ชิดกับสหรัฐก็แตกต่างกันแต่ในเรื่องนี้ความขัดแย้งและความร่วมมือระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยนะครับนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ทางประเทศเจ็ดประเทศนี้ ย่อมก็ย่อมที่จะรู้ว่า ทั้งสหรัฐและจีน บางช่วงก็ขัดแย้งกันบางช่วงก็ร่วมมือกันเพราะตัวผลประโยชน์มันเป็นปัจจัยชี้ขาดในด้านนี้นะครับและตอนนี้จะบอกว่าสหรัฐเป็นศัตรูกับจีนก็ไม่ใช่ก็เห็นว่าในในสีจิ้นผิงกับในในทรัมป์ก็มาพูดกันรู้เรื่องแล้วที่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 เกาหลีใช่ไหมครับ
อืม อืม อือฮึ
อ่าใช่ไหมฮะเพราะงั้นเอ่อเรื่องจะเพราะงั้น ผมมั่นใจว่าในแต่ไทยนี่ผมไม่ไม่มั่นใจในรัฐบาลไทยแต่อีกรัฐบาลอาเซียนอีกหกประเทศเนี่ยผมเชื่อเลยเขาต้องการต้องการให้เขามีมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับจีนทั้งกับสหรัฐนะครับ แต่เขา เขาต้องการให้สองประเทศนี้ มีการถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะครับโดยประเทศอาเซียนอีกหกประเทศเนี่ยก็
อืม อือ
ยึดนโยบายถ้าพูดถึงจะให้ถามว่ามีความสัมพันธ์ยังไงกับจีนกับสหรัฐเขาก็จะบอกว่าเขามีความสัมพันธ์ดีกับทั้งสองประเทศแต่ไม่ได้หมายความดีห้าสิบ
ทั้ง
ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันความเป็นกลางหมายถึงอะไรล่ะครับความเป็นกลางที่พึ่งระบบการถ่วงดุลอำนาจเนี่ยก็หมายถึงว่าไม่มีประเทศอาเซียนไหนต้องการให้สหรัฐใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้หรือจีนผูกขาดอำนาจใหญ่กว่าสหรัฐในภูมิภาคนี้นะครับแต่ของไทยเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมมั่นใจว่านโยบายในส่วนที่เกี่ยวกับ กัมพูชานะครับ
อือฮึ
ในส่วนที่เกี่ยวกับกัมพูชาปัญหาที่เรามีอยู่กับกัมพูชาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดในช่วงไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เรามีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดนี้ปะทะกันมาบ้างแล้ว
อืม ค่ะ
นโยบายของต่างประเทศของไทยต่อปัญหากัมพูชาต่อประเทศกัมพูชาพูดง่ายนะครับ
อืม
คนที่กำหนดนโยบายต่างประเทศไทยต่อกัมพูชาคือฮุนเซน
อืม เหรอคะอืม
นะครับ ฮุนเซนเนี่ยนะเป็นคนกำหนดนโยบายต่างประเทศของไทยต่อปัญหาที่มีอยู่กับฮุนเซนใช่ไหมครับแล้วเราจะเห็น
อันนี้แต่สมัยรัฐบาลทักษิณน่ะ
แล้วเราจะเห็นได้ใช่ไหมครับว่า ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยยังมีเวลามีปัญหาเนี่ยโอ้ย
อืม
ยังแบบวางวางตัวกึกกักกึกกักกึกกักอยู่กัน
อืม ไม่กล้าฟัน
ไม่ ไม่กล้าเพราะอะไรเนี่ยก็เพราะอะไรก็เพราะเราก็คงจะรู้เราก็คงจะรู้ว่าปัญหาคงไม่ใช่แค่เขตแดนนะ
กัมพูชา ผลประโยชน์ อืม อืม
จะแบ่งไอ้แก๊สกับน้ำมันกันอะไรปัญหาก็มีเรื่องพวกสแกมเมอร์พวกผลประโยชน์
อืม
พวกยาเสพติดพวก
อือฮึ
บ่อนบ่อนการพนันแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เราก็เห็นได้ใช่ไหมครับว่าบริเวณชายแดนไทย เขมรเนี่ย
อืม เต็มไปด้วยสแกมเมอร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ครับใช่แล้วก็แล้วก็พวกนี้เวลามาฟอกเงินก็มัน
มาฟอกที่ประเทศไทย
ในเขมร ในเขมรในพม่าหรืออะไรพวกนี้ผมว่ามัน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 คงไม่มีไอ้นั่นหรอกใช่ไหมครับเขาเรียกอะไรล่ะครับ
ดอลลาร์ ไม่มีดอลลาร์
ดอลลาร์แล้วก็ไอ้ ที่คนจีนใกล้ชิดกับฮุนเซนนะมาเช่ามาเช่าตึกทีโนไทยอ่ะใช่ไหมครับ
อืมอืม
เป็นออฟฟิศอ่ะ
อืม
ของเขาอ่ะนะครับ
ค่ะ
เอ่อเอ่อและและ พวกนี้ก็ต้องมาอะไรก็ต้องมา ซื้อ อะไรครับ ต้องใช้เงินบาทและ
อืม
เงินบาทแล้วถึงจะ transfer เป็นดอลลาร์ได้ใช่ไหมครับหรือดอลลาร์แล้วเป็นเป็นบาทแล้ว
อือฮึๆ
มันก็จะทำอะไรแบงค์แบงค์ในพม่าหรือแบงค์ในกัมพูชามันไม่มีมันก็มาทำกับแบงค์ไทยอ่ะใช่ไหมครับแล้วก็
อืม อืมใช่
มาซื้อมาซื้อตลาดหุ้นของไทยใช่ไหมครับนะ
อือฮึ ซื้อหุ้น ซื้อหุ้น เอ่อ พลังงานในประเทศไทย แล้วอาจจะซื้อพรรคการเมือง แล้วอาจจะซื้อ สส สวครองทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับเพราะไอ้เขมรกับไอ้เขา
เออซื้ออาวุธก่อนซื้ออาวุธมาทำร้ายทหารไทยกับพลเรือนไทยแล้ว ไอ้ สแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ย
เพราะ
อืม
ใช่เพราะตอนนี้เพราะฉะนั้นเอ่ออย่างอย่างเอ่อเอ่อคนไทยทั่วไปเนี่ย เขาเขารู้ไปหลอกเขาไม่ได้โกหกเขาไม่ได้ครับเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องประเด็นนั้นเนี่ยนะครับว่า
อือฮึ
ว่าเขมรและในพม่าเนี่ยเรื่องสแกมเมอร์เรื่องยาเสพติดเรื่องเอ่อ เอ่ออะไรที่บ่อนบ่อนการพนันอะไรที่ที่ผิดกฎหมายทั้งหลายเนี่ยนะครับนะเอ่อเอ่อเอ่อแล้วมาฟอกเงินเนี่ยมันก็ต้องมาทำในเมืองไทยอ่ะใช่ไหมครับนะ
ค่ะ ค่ะๆโอเค
มัน เงินเงินเขมรเงินเอ่อแล้วก็เงินเอ่อเงิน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 พม่าเนี่ยนะครับ
มัน มัน
ไม่มีใครรับหรอกใช่ไหมครับมันก็ต้องมามาเมืองไทยเนี่ยแหละครับ
อืมใช่ๆมันต้องมาประเทศไทยอยู่ดีค่ะ โอเค ท่านทูตคะได้ประเด็นแล้วค่ะ เสียเกินเวลาแล้ว วันนี้ขอบพระคุณค่ะ ท่านทูตค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ ค่ะดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านทูตก็เตือนเรื่องความเป็นกลาง โอเคค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้าเทศมองไทยค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
ที พี ไอ Green Alkaline Wash น้ำยาล้างผักและผลไม้ ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดลอกอย่างง่ายดาย